สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปการจัดการเรียนการสอนนะคะ สัปดาห์นี้เรายังคงเรียนอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องสัตว์โลกน่ารักนะคะ เป็นวันแรกของสัปดาห์นี้นะคะ วันนี้เราจะมารู้จักลักษณะของสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงมีสามประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งก็คือเลี้ยงไว้ใช้เป็นอาหาร ประเภทที่สองก็คือเลี้ยงไว้ดูเล่น ประเภทที่สามก็คือเลี้ยงไว้เป็นแรงงานนะคะ ต่อไปนะคะ สัตว์ที่เลี้ยงไว้ใช้เป็นอาหาร ได้แก่หมู ไก่ วัว แพะนะคะ เป็ด ปลา ต่อไปนะคะ สัตว์ที่เลี้ยงไว้ใช้เป็นแรงงาน ก็ได้แก่ช้างนะคะ ม้า วัว ควายนะคะ ต่อไปนะคะ สัตว์ที่เลี้ยงไว้ดูเล่นนะคะ ก็จะเป็นสุนัข แมว ปลา นก หนูแฮมสเตอร์นะคะ แล้วก็กระต่าย กิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆวาดภาพนะที่วาดภาพสัตว์ที่นักเรียนชอบตามจินตนาการนะคะ แล้วก็ระบายสีภาพให้สวยงาม อย่าลืมเขียนชื่อตรงหัวกระดาษด้านบนนะคะ แล้วก็ประเมินผลงานของตัวเองด้านล่างด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ กิจกรรมการอ่าน วันนี้เราจะมาทบทวนการอ่าน บทที่สามสิบเอ็ดนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว มาอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ บออกทอบททออีทีไม่เอกที่ บทที่สามสิบเอ็ด สรออะสระ อเอเอ สระเอ บทที่สามสิบเอ็ด สระเอ ตัวหนังสือสีฟ้านะคะ จอจอ อเอเอ จอเอเจอ อ่านเป็นคำนะคะ จอ เอ เจอ คำที่หนึ่ง ใต้รูปภาพนะคะ จอเอเจอ ยอเอเยอะ ลอเอเลอะ ทอเอเทอะ เลอะเทอะ หอนออาหนา ตอเอเตอะ หนาเตอะ อ่านเป็นคำนะคะ เจอ เยอะ เลอะเทอะ หนาเตอะ ต่อไปนะคะ กิจกรรมการเขียน ก่อนจะเขียนนะคะ เรามาอ่านก่อน วันนี้เราจะอ่านและเขียนคำตามแบบสระโอะนะคะ คำที่หนึ่ง อ่านไปพร้อมกับคุณครูนะคะ กอโอโก ขอโอโข คอโอโค งอโอะโงะ จอโอะโจะ ฉอโอะโฉะ ชอโอะโชะ ซอโอะโซะ ดอโอะโดะ ตอโอะโตะ ถอโอะโถ ทอโอะโท นอโอะโนะ บอโอะโบะ ปอโอะโปะ พอโอะโพะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปต่อไปนะคะ